โห สมกับเป็น <laughs> ชื่อแอปนะครับ Multi TTS คือ Multi จริงๆครับ คือถ้าไปเลือกผิดเลือกถูกเลือกแล้วเลือกอีก เสียงที่เราเอ่อไปไปกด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 ที่ชื่อเสียงชื่อเสียงนะครับ มันจะวุ่นวายมากเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองหนึ่งนิ้วปัดขวาในแอปพลิเคชัน Multi TTS ที่บอกว่าต้องเชี่ยวชาญมากๆถึงจะเล่นนะครับ ปัดขวาถ้าไม่มีเน็ตยุ่งเลยนะ ผมผมเจอมาแล้ว ปัดขวาครับปึ๊บนะ
Sullivan Plus.
เอออันนี้เสียงของอะไรอ่ะ ตอนนี้ผมดึงมาหลายเสียงมากเลยครับเพื่อนๆ ผมจิ้มมาหลายเสียงมาก นี่คือเสียงที่หนึ่งอ่ะอ่ะ
Home.
นี่คือเสียงที่สองอ่ะ
Line.
ฮะลายเหรอ นี่คือเสียงที่สามเหรออ่ะ
หน้าจอหลักสองจากสี่
โอ้ อันนี้เสียง อะไร
G plus.
โอ้โหมีเสียงที่ห้าเสียงที่หกหลายเสียงอ่ะ
Next.
next นะ
เป๋าตัง
เป๋าตัง คือต้องบอกว่าผมผมไปติ๊กมีเปรมวดีนะครับ มีเอมม่า มีไบรอัน เอมม่านี่คือเอมม่า multi language นะครับ ไบรอัน multi language เอวา multi language แล้วก็แอนดรู multi language ผมติ๊กมาห้าเสียงที่พอที่จะอ่านไทยได้เพื่อเพื่อไม่เกิดความผิดพลาด แต่ถ้าคุณไปติ๊กภาษาแปลกๆมาเนี่ยวุ่นเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาเหมือนกับสลับตามคิวที่เราเรียงเลย หรือว่าสลับไม่แน่ใจว่าเขาสลับเรียงตามไหนนะครับ ผมเองก็ลองติ๊กติ๊กมาเรื่อยๆ แต่ว่าผมรู้ว่าผมเลือกไปไปหนึ่งนิ้วแต่สองครั้งที่เสียงไหนมั่ง ใครที่ได้ลองแล้วกับ Multi TTS อ่าเห็นมีน้องน้องอภิสิทธิ์ก็ทำอ่าวิธีการไปชี้เป้าอีกครั้งเรียบร้อยแล้ว หลายคนอาจจะได้เล่นแล้ว และแนะนำว่าคุณไปหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่เสียงไหนไว้บ้างใน Microsoft Online นะ แสดงว่า <laughs> คุณเลือกไว้นะ ถ้าจะไปเอาออกก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ชื่อเสียงเดิมดังชื่อเดิมของเสียงนั้นนะ ดังนั้นถ้าอยากจะเคาะเลือกเล่น ต้องจำได้นะครับว่าคุณเลือกเสียงไหนไว้ เพราะบางครั้งอาจจะไปเลือกเสียงเป็นฝรั่งเศส เยอรมัน หรือจะเป็นฟิลิปปิโนประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีหลายประเทศนะครับผม อันเนี้ยปัดขวาปุ๊บ
S C B E C.
นี่อันนี้เป็นบอดีแน่นอน อ่ะอ่ะ
T D B Touch.
อ่า อันนี้น่าจะเป็นเอมม่าป่ะ อ่า
Bangkok Bank.
Bangkok Bank อันนี้แอนดรูหรือไบอันน่ะ ประมาณนี้นะไบอันมั้ง
Gaming.
อ่า Gaming อันนี้น่าจะเป็นเอวานะ อ่า ใช่ป่ะ
Evernote.
Evernote อันนี้ใครอ่ะ ผมเริ่มสับสนอ่ะ เอมม่าป่ะ เอมม่ากับเอวาเนี่ยแหละ
Lens.
อ่า อันนี้แอนดรูป่ะ
Dropbox.
อ่ากลับมาเป็นวดี เนี่ย
Mimo.
ไม่โม
Smart Chef.
เนี่ยคือคือผมดึงมาเยอะอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ดังนั้นนะครับในแอปพลิเคชัน Multi ที ที เอส นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนกลับมาก่อนนะครับ เปลี่ยนกลับมาก่อนปุ๊บอ่าเข้าเปลี่ยนเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
Talkback.
เปิดเมนู Talkback แล้วก็หาเมนูคือมันพอมันพอมันการตอบสนองมันช้า มันก็รอนิดนึง
การตั้งค่า Talkback
อ่าไม่ใช่อันนี้ปัดขวามาเนี่ย
การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความ
เนี่ยมีหลายเสียงสลับมันมันติจริงๆ
เครื่องมือที่ต้องการ
เออสมชื่อกลับมาเป็นวดีอีกแล้วอ่าอ่าก็เป็นขอเป็น
ไม่ได้เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก E L Q E N C E T T S
เออคือ คืออะไรอะยง ที เอ็น ซี ที ที เอส คืออะไรอะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวนะเพื่อนๆผมด้านไหนคือ
ไม่ได้เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก Speaks
อ๋ออันนี้แหละระบบระบบแปลงข้อความ
ไม่ได้เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก E T E L O Q U E N C E T T S
อ๋อนี่ Eloquent Eloquent อ่า
ไม่ได้เลือกไว้ปุ่มตัวเลือก
อันนี้
ระบบแปลงข้อความเป็นเสียงพูดของ
อ่า
Vocalizer
อ่าอันนี้คือ Eloquent เขาอ่านเป็น อี คิว ที เอ็น ซี อะไรนะผมก็เคาะเลือกเป็น
โปรดทราบ
อ่าแล้วก็ตอบตกลงตกลงไหม
ตกลงปุ่ม
อ่าเคาะ
กำลังใช้ระบบแปลงข้อความเป็นเสียงพูดของ Vocalizer
เนี่ย
Pixel Launcher หน้าจอหลักสองจากสี่
ผมขอเข้าไปที่แอป
คำแนะนำเกี่ยวกับแอปหน้าจอหลักสองจากสี่คำแนะนำเกี่ยวกับแอปรายชื่อแอป
Multi ที ที เอส นะครับผม
Blindy Match อยู่ในตารางกริดยี่สิบห้า
อ่าปึ๊บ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 
คลิก ฟาทัส
อ่าเลยเลย
มามาเล่น มาลูกเท้า Messages Multi T T S
อ่าเพื่อนๆต้องหาแอปพลิเคชัน Multi ที ที เอส ให้เจอ
Multi T T S
แล้วก็ด้านบนก็จะมีให้ปรับนะครับ ทั้ง Speed Volume เอส พี ดี คือ Speed Volume แล้วก็ความเร็วเนี่ยครับ
S P D ห้าสิบห้า
อันนี้ความเร็วก็คือปัดขึ้นปัดลงได้นะครับ
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์จุลภาค volume แถบเลื่อน
เนี่ย เนี่ยอันนี้คือ Volume ก็คือแถบเลื่อน อันไหนที่เป็นแถบเลื่อนคือปรับขึ้นปัดลงปัดลงได้เพื่อเพิ่มและลด อันนี้คือความดัง
วาวหกสิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จุลภาคแถบเลื่อน
อ่าอันนี้ pitch ก็คือเสียงสูงต่ำ
พิษยี่สิบห้า เลือกแล้ว H T T S แท็บ
อ่ะตรงนี้ครับก็มันก็จะมีแท็บให้เพราะผมดึงเอาเฉพาะในส่วนของ Microsoft Online มาก็จะมีแท็บนี้นะครับแท็บเดียว
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
แท็บเดียวนะครับของผมนะครับก็ปัดขวามาก็จะเป็นชื่อเสียงแล้ว
R C A อยู่ในรายการ
เนี่ยกรณีที่คุณเข้าไปที่
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มไม่อยู่ในรายการ
ตัวเลือกเพิ่มเติมกดเข้าไปแล้วก็เลือกที่ Import แล้วก็ไปชี้เป้าที่ microsoft dot zip หรือ microsoft online dot zip นะครับผมลองแค่ Microsoft Online เนาะคือมาลองด้วยกับเพื่อนๆแต่เวลาใช้จริงเนี่ยคงไม่ได้ใช้เนี่ยถ้าคุณปัดขวามา
R C A อยู่ในรายการ
อ่า Upset A
Avatar ลอง press to edit รูปภาพ
นะครับ
อาร์ รี
น่ะ Adri อย่างเงี้ยถ้าคุณเผลอไปหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเปิบเอออย่าเลยหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเปิบ
อาร์ Narrator Speaker อาร์ รีดัน Multi T T S อาร์
เนี่ย
รีแสดงรายการที่หนึ่งถึงแปดจากสามร้อยสิบแปด
มันก็จะเพิ่ม Adri เข้าไปใน list ของผมอีกเออเวลาเอาออกเอาออกไงอ่ะ
อ่านไลน์รูปภาพอาร์รี
เนี่ย ก็ต้องหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้เอาออกใช่ไหมอ่ะเอาออก
อาร์รี
คือ เออ เดี๋ยวผมก็จะขอไปเอาออกทั้งทั้งห้าเสียงเลยสี่เสียงเนาะแต่ว่ามันก็เรียง A B C D E F วิธีการคือคุณถ้าคุณหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเนี่ยคือมันเพิ่มเข้าไปแต่หนึ่งนิ้วอีกแตะสองครั้งเนี่ยมันไม่ได้พูดว่าเอาออกเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันเอาออกไหมนะครับ
Remove narrator speaker Andri ดัน
เนี่ย
Multi T T S
เขาพูดช้ามากเลยเขาก็จะบอกว่าตอนนี้ได้ remove อ่าตัว Adri ออกไปแล้วเนี่ยช้ามากแต่จริงๆเขาเอาออกแล้วนะครับคือคุณก็ต้องไปหาเสียงเนี่ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเนี่ยเดี๋ยวผมไปไปดูเสียงเอมม่าไบอันนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตปึ้งปึ้งปึ้งสองนิ้วปัดขึ้นอ่าขึ้นไหม
อ่านไลน์รูปภาพ
อ่าหนึ่งนิ้วปัดขวามาก็แล้วสองนิ้วปัดขึ้น
อาวาเตอร์ลอง press to M R E T
เนี่ย
R L D
เนี่ยก็ต้องหาตัว E ให้เจอ
แสดงรายการที่ สิบแปด ถึงยี่สิบห้า จาก สามร้อยสิบแปด
เดี๋ยวขออนุญาตที่จะต้องใช้สองนิ้วปัดขึ้นเยอะๆหน่อยนะครับแต่ถ้าใครให้เขาบอกจำนวนรายการเนี่ยต้องให้ไปอยู่ที่ประมาณร้อยนิดๆนะครับถ้าคุณอยากจะหาอังกฤษสหรัฐอเมริกา United States ที่เป็น Multi Language นะครับสองนิ้วปัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
แสดงรายการที่ หนึ่งร้อยสองถึง
เขาก็จะปุ้ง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 อ่าประมาณร้อยเท่าไหร่เนี่ยร้อยสองเหรอ
หนึ่งร้อยเก้าจาก สามร้อยสิบแปด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จุลภาค speed แถบเลื่อนไม่อยู่ในรายการแสดงรายการที่
อ่า
หนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบห้า
อ่าประมาณร้อยเจ็ดแล้วกันร้อยเจ็ดแถวนี้ได้ไหม
จาก สามร้อยสิบแปด N S Conversation Copyright Expressive Hearing Lesson Free Avatar Log Ever อ่านไลน์รูปภาพ
อ่าอันนี้ร้อยเจ็ดยังไม่ใช่ นี่
Ever
เอว่าละประมาณร้อยเจ็ดร้อยแปดเนี่ยครับเพื่อนๆอ่า
อ่านไลน์รูปภาพ Click to listen ปุ่ม N S Conversation Copyright Warm Confident Authentic Avatar Andrew
อ่า อันดู
อ่านไลน์รูปภาพ
อ่าตรงนี้จะเป็น multi lang ตัวนี้เป็นออนไลน์ธรรมดาถ้า multi language อย่างเงี้ย
Andrew Avatar Andrew
แอนดรูไม่ได้บอกว่าเป็น multi language นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปัดซ้าย ย้อนนะ
Avatar N S Click to listen อ่านไลน์รูปภาพ
แสดงว่าเลยประมาณร้อยต้นๆนี่แหละ
Ever Avatar N S Convert Click to listen ปุ่มอ่านไลน์รูปภาพ
เนี่ย
Brian Multilingual
เนี่ยเจอละคือประมาณร้อยต้นๆละกันผมไม่แน่ใจว่าร้อยเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าใครตั้งให้เขาบอกจำนวนรายการเนี่ยเวลาเราสองนิ้วปัดขึ้นเนี่ยก็จะ ให้พอรู้ว่าประมาณตัวที่หนึ่งร้อยบวกลบแล้วกันนะครับอย่างเช่นผมอยู่ที่ไบอัน
อาวัต Brian Multilingual
ที่ผมรู้แล้วว่าเนี่ยเขาไม่บอกด้วยว่าผมเลือกไว้นะผมก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
Remove narrator speaker Brian Multilingual ดัน
อ่า
Multi T T S Brian Multilingual แสดงรายการที่ หนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบห้า
เขาก็จะเอาไบรอันออกให้ผมนะครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตปัดซ้าย
จาก สามร้อยสิบแปด Avatar ลอง press N S Conversation Click to listen ปุ่มอ่านไลน์รูปภาพ
อ่า เนี่ย
Enter Multilingual
เนี่ยเอมม่าผมก็เลือกไว้อยู่นะครับผมก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเนี่ยผมจะไม่รู้ว่าเดี๋ยวนะ
Avatar ลอง press to edit รูปภาพ
มัน
N S Conversation Copyright Cheerful Clear Conversational
น่ะมันไม่ได้บอก
Avatar Enter Multilingual
มันไม่ได้บอกนะว่าเลือกอยู่อ่ะเนี่ยเพื่อนๆผมก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
Enter Multilingual Remove narrator speaker Enter Multilingual ดัน
อ่า
Multi T T S
ดังนั้นข้อแนะนำคืออยากจะลองติ๊กติ๊กติ๊กเล่นๆดูต้องจำได้เองนะว่าคุณติ๊กตัวไหนเสียงที่เท่าไหร่นะเพราะว่า multi language multi ที ที เอส เนี่ยมัน multi จริงๆมันเพิ่มไปสลับไปอ่ะเดี๋ยวผมขอ อนุญาตเอาออกให้หมด
Avatar N S Con Click to listen ปุ่มอ่านไลน์รูปภาพ
ก่อน อ่า เนี่ย
Andrew Multilingual
เนี่ยแอนดรูผมก็เอาไว้ผมก็ต้องเอาออกหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้เอาออก
Andrew Multilingual
อ่า remove ไหม
Remove narrator speaker Andrew Multilingual ดัน
อ่า remove ถ้าเขาพูด
Multi T T S
ถ้าเขาพูด remove เนี่ยแสดงว่าเอ่อเราได้เพิ่มเข้าไปแล้วผมก็ยัง
Avatar N S Click to listen อ่านไลน์รูปภาพ
มี
Ever Multilingual
อ่าเอว่า multi language อีกด้วยผมก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเอาออก
Ever Multilingual
ตอน อ่า เดี๋ยวให้เขาบอกเอาออกก่อนนะเพื่อนๆ อ้าว ไม่บอกเอาออกเหรอ อ้าว เนาะ คือตอนเอาเข้าเนี่ย ผมก็มาหาตัวที่เป็นที่เขาบอกชื่อตามด้วย Multi Language เนี่ย แล้วผมก็ติ๊ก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 เขาก็จะบอกว่า add add บางทีก็ติ๊ก บางทีก็ไม่พูด เหมือนเนี่ย
Remove narrator speaker ever multilingual ดัน Multi T T S
คือคือ คือเขาพูดบ้าง แต่บางทีมันช้า คราวนี้ผม home ออกมานะครับ ดัง นั้น
P S L Launcher
ตอนนี้ผมเหลือแต่เปรมวดีอย่างเดียว ผมก็ขออนุญาตกลับไปเปลี่ยน
เมนู Talkback
เป็นเมนู Talkback แล้วก็
การทำงานของระบบ การตั้งค่า
หา
Talkback การตั้งค่าการ
การตั้งค่าการอ่านเสียงข้อความ
P S L Launcher หน้าจอหลักสอง
แล้วก็เลือก
ความสูงต่ำของเสียง เครื่องมือที่ต้องการ
อ่าเครื่องมือเป็น
เครื่องมือที่ต้องการ เลือกไว้ปุ่มตัวเลือกระบบแปลงข้อไม่ได้เลือกไว้ปุ่มตัวเลือก
อ่า
Multi T T S โปรดซับ
Multi T T S นะครับอ่า
โปรดซับ ปิดตกลงปุ่ม
ปึ๊บ คราวนี้ก็จะกลายเป็น
กำลังใช้ Multi T T S
เสียงเดียวแล้ว คราวนี้ผมปัดขวามา อ่า
ไม่ได้เลือกไว้
ปั๊บ
ปุ่มตัวเลือก Smart Voice
อ่า Smart Voice ไม่ได้เลือกไว้ อ้าว ไม่ไม่อ่านเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ไม่อ่าน ปึ๊บ อ่ะ
เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก Multi T T S
Multi T T S อย่างเงี้ย อ่า ปัดซ้าย ซ้าย ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช้ามากเลย วันนี้เน็ตที่นี่อาจจะไม่เร็วหรือเพื่อนๆใช้กันเยอะเนาะ เนี่ย ไม่ยอมอ่านอันเนี้ย อ่ะ อันเนี้ย
ไม่ได้เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก E T E L O Q U E N C E
<laughs> Eloquent นะ ใช่ไหม
Speaks
อ่า Speak อ่า ของธิดามันนั้นนะ
ไม่ได้เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก OK Play
อ่า อะคาเปล่า อะคาเปล่า
Voicify T T S by Tech.
อ่า ปึ๊บ
ไม่ได้เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก Speech Recognition and Synthesis from
เคาะเป็นตัวนี้ดีกว่า กลับมาเป็น ตัว
Multi T T S.
อ่าเอาทำไมเป็น Multi T T S ล่ะ ก็เลือกเป็น Speed อ้าว เดี๋ยวขอ เนี่ย
นำทางขึ้น ปุ่ม
ทำไมตอนนี้จริงๆผมเปลี่ยนเป็น Speech Services by Google ผมต้องปิด Talkback แล้วก็
Talk back.
อ่า แล้วก็เปิด Talkback มาใหม่สิ อ่า อย่างเงี้ย
เปิด Talkback เครื่องมือที่ต้องการ
มา เนี่ย คือบางครั้งนะครับ ขนาดเปลี่ยนกลับมาแล้ว มันก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนอ่ะดังนั้นคุณอาจจะต้องรู้ หรือต้องลองผิดลองถูกทั้ง
กดปุ่มปรับระดับเสียงค้างไว้แล้วปิด Talkback แล้ว
อ้าว อันนี้เร็วมากเลย พูดเร็วมาก ก็เอาเป็นว่ามัน multi จริงๆ นำมาแสดงให้เห็นว่าลูกเล่นเขาไม่เหมือนชาวไม่เหมือนใคร คือถ้าคุณติ๊กไว้กี่เสียงกี่เสียงกี่เสียง เขาเอามาพูดสลับกันไล่ไปไล่ลำดับกันเลย คุณเพิ่มตัวที่หนึ่งสองสามสี่ห้าเขาก็ไล่ลำดับวนไปวนมา แบบเมื่อกี้ทุกเสียงเวลาเราปัดขวาทีนึงก็เปลี่ยนเสียงเสียงหนึ่งถ้าเพิ่มห้าเสียงปัดขวาหนึ่งครั้งเสียงที่หนึ่งเสียงที่สองเสียงที่สามเสียงที่สี่เสียงที่ห้าไล่ลำดับกันมาเลย
กดปุ่มปรับระดับเสียงค้างไว้แล้วเปิด Talkback แล้ว
อ่าโอเค ประมาณนี้ละกันเพื่อนๆ ดังนั้น เอ่อเล่นแต่พองามเล่นสนุก แต่ว่า ต้องรู้ว่า เอ่อ ตัวเองต้องแก้ไขปัญหาได้นะ เพราะเมื่อกี้เองผมเองก็โดนว่าไม่แน่ใจว่า ระบบเป็นอะไรทำให้ถึงแม้ผมจะเชื่อมเน็ตอยู่แต่เสียงเขาเงียบไปหมดเลย แล้วผมก็ต้องใช้วิธีการไปหาเพื่อน เอ่อเพื่อนอดีทั่วไปนะครับเพื่อนเจ้าหน้าที่ที่ ดูหน้าจอให้แล้วก็เปลี่ยนเป็นเสียงอื่นก่อนแล้วค่อยเอ่อเปลี่ยนกลับมามันถึงจะได้เออแต่ไอตอนนี้มีแก๊ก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 เนี่ยแล้วผมผมเองหลังๆมาไม่ค่อยได้นับนะว่าเข้ากันนะคะการออกเสียงข้อความกดกี่แก๊กกี่แก๊กเนี่ยเออแต่ถ้าใครพอจำได้ก็ได้แต่ถ้าใครไม่ได้เลยเนี่ยถ้าไม่มีเพื่อนอยู่เนี่ยการที่แก๊ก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 หรือบางคนไม่ได้เปิดแต๊ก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 ไว้ด้วยเนี่ยยุ่งมากเลยนะครับโอเคพอดีกว่าวันนี้
หน้าต่างแจ้งเตือน
อ่าเล่นอย่างสนุกสนานแต่ว่ามีสติด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราเกิด ความเครียดได้ถ้าเกิด ไม่มีเสียงมันเงียบไปมันจะยุ่งนะครับโอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
การตั้งค่าด่วน